ผมก็ตกผมก็ลงไม่ได้นะมันลิฟต์ไปอยู่บนพี่กินแล้วบอกเอ้ยเด็กๆไปดูหน่อย โอ้ย แค่ไอ้ผ้าเช็ดปลายไฟนิดเดียวเองนะ ดีนะมัน เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปสีก็จะเก็บสีอยู่ เซ็ตเป็นขาว ที่มาหลังคานั่นแหละมันเก็บสี
เยอะ
เอาสอง ออกไหม ออกแล้วคนหนึ่ง ออกแล้วหมดแล้ว ประมาณนี้นะ
พี่ติปิดแล้วก็ลองเอาลิฟต์ขึ้นกดขึ้นเลยพี่
คนเดียวก็ร้อง
ตอนนี้น้ำหนักปกติแล้วเดี๋ยวจะลองกดลิฟต์ขึ้นนะ
คนเดียวก็ร้อง
ตอนนี้น้ำหนักปกติกดลิฟต์ขึ้น น้ำหนักปกติก็คือ
ถ้าไม่เอาเสียงมาได้นะให้หนวกหู
750
ไม่คุยกันก่อนให้อัดตัวเบาก่อนถ้าไม่ก็บอก มันหนวกหูจริงนะครับข้างบนผมเอาเครื่องกล้องถ้าเอาไฟอย่างเดียว ไฟหมุนอย่างเดียว แล้วก็จะเอาตัวออก เอาเสียงออกเอาไฟ เอาไฟหมุนอย่างเดียวลงไหม
เอาลงเลย
ลงอีกรอบนะ มีอะไร เรียกไป กรณีที่ของมันยื่นออกมาแล้วเราเข้าไป
ไม่ใช่เขาเปิดประตูแล้วมันหยุดเลย
หยุดครับ ไปขึ้นลิฟต์ผู้หัก1,100เอายัง เอาออกเลย เดี๋ยวเพื่อนครับ
เดี๋ยวจะได้เอาเสียงออกเอาจะไทย
น้ำหนักบรรทุก750กิโลกรัม2ชั้น Mazuma ลาดหลุมแก้วนะครับ เมื่อเช้าทดสอบน้ำหนักทดสอบระบบทดสอบ overload เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพลิฟต์จอดชั้น2ลิฟต์จอดชั้น2นะครับ ชั้น2ประตูเข้าออกทางเดียว ตรงนี้ก็ปุ่มกดเลือกชั้นมี Display Indicator เพื่อเลือกต้อมด้วยครับ นี้ มี Display โชว์ว่าลิฟต์จอดอยู่ชั้นไหนนะครับ นี้จะให้ดูรอบๆลิฟต์ชั้น2นะครับ ชั้น2เข้าออกทางเดียวนะครับ โครงสร้างล้อมรอบด้วย ตะแกรงกรุด้วยตะแกรงนะครับโครงสร้างล้อมรอบ ใช้รอมิตซูบิชิ3 ตันครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะครับ อันดับแรกต้องเปิดประตู ชั้นพักก่อน ก็ต้องเปิดแบบนี้ ก็เปิดแล้วมองในกระจกที่จะสภาพเป็นอย่างนี้นะครับมีไฟโชว์ พร้อมที่จะขนของได้นะครับตอนนี้ ลิฟต์จอดเสมอพื้นนะครับ พรุ่งนี้ลูกค้าจะทำบุญนิมนต์พระมาสวด ทำบุญโรงงาน พรุ่งนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ลิฟต์จอดอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ Indicator Display โชว์ชั้นหนึ่งลิฟต์จอดชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าลิฟต์จอดไม่ตรงชั้นประตูจะเปิดไม่ได้นะครับตรงนี้ประตูชานพักชั้นสองจะเปิดไม่ได้นะครับ ลองเปิดดู เปิดไม่ได้นะครับ ลองแล้วไม่ได้ครับเพราะมีระบบกลไกล็อก ไม่ให้ประตูเปิด กลไก
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering.